โพสต์ล่าสุดของสงกรานต์หวานใจแมท ภีรนีย์ ความสัมพันธ์ชัดเจน โพสต์สงกรานต์หลังแมทจบดราม่ามือที่สาม เรียกได้ว่าเป็นข่าวกระแสที่กำลังมาแรงในตอนนี้เลยก็ว่าได้ มีชาวเน็ตจำนวนมากให้ความสนใจ และแสดงความคิดเห็นกันมาอย่างมากมาย เป็นเรื่องราวของความรักที่สิ้นสุดลงของซุปตาสาวคนสวย อย่างสาวอ้ำพัชราภาชัยเชื้อ และไฮโซภพนั่นเอง เรียกได้ว่าไม่เคลื่อนไหวมาสักพักหนึ่งสำหรับคุณสงกรานต์หวานใจของสาวแมท ภีรนีย์ ตั้งแต่เกิดดราม่าหวานใจโดนโยงไปเป็นมือที่สาม เจ้าตัวก็ออกมาปกป้องและหลังจากนั้นก็ไม่มีการเคลื่อนไหวใดๆ ล่าสุดเจ้าตัวเคลื่อนไหว ไอ จี Story แล้วเป็นสถานที่หนึ่ง คาดว่าน่าจะเป็นร้านไอติมที่กำลังจะเปิดให้หวานใจแมท ภีรนีย์ งานนี้ก็ตอกย้ำว่าทั้งคู่นั้นยังรักกันดีอยู่นะ ซึ่งก่อนหน้านี้สาวแมทก็ได้โพสต์ความคืบหน้าของร้าน โดยระบุว่าวันนี้ถ่ายรูปไว้เพราะเนื้อไอติมหนืดเหนียวสวยงามมากอร่อยด้วย อร่อยเลยแหละ ถ่ายรูปไว้เพื่อจะลงอวดโดยเฉพาะถึงแม้ว่าร้านจะยังไม่เสร็จดี แต่ก็อยากขอบคุณพี่สงกรานต์ที่ทำร้านนี้ให้แมท ออกแบบให้ออกเงินให้ ไม่ใช่น้อยๆ แต่ก็ไม่ได้เยอะมาก เพราะเดี๋ยวใช้หนี้ไม่ไหว ขอบคุณที่เป็นฮีโร่ในด้านความแข็งแกร่งเสมอมา ไม่รู้ว่ามีเลือดนักสู้อยู่ในตัวอยู่แล้วหรือเรียนมาจากพี่ แต่ตั้งแต่อยู่กับพี่มาแมทเห็นศักยภาพในตัวเอง แบบที่ไม่เคยเห็นมาก่อน และไม่เชื่อก็ต้องเชื่อว่าพี่สงกรานต์เป็นแบบอย่างที่ดีให้แมทในหลายๆด้าน ที่พลาดก็เพื่อได้เรียนรู้ เป็นเรื่องหลักที่ทำให้หลงรักเลยแหละ